งาก่อนครับ จึงย่างกันต่อนะครับเนาะ เห็นมานี่ก็ยังพ้อเห็ดกระด้างคือเก่าครับ เห็ดอ่อนบ่พ้อนะครับเนาะ พอได้อยู่ครับ นะครับ เป็นเห็ดกระด้างคือกันครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอา พ่อแม่พี่น้อง FC เก่า FC ใหม่ แล้วก็ผู้เข้ามาเบิ่งทั่วโลกทุกท่านนะครับเนาะ วันนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าววินวิน วันนี้มาผู้เดียวครับ ในเช้าวันพุธนะครับ วันพุธที่ 26 นะครับ 26 มกราคม 2565 นะครับเนาะ วันนี้ก็แรม 9 ค่ำนะครับ แรม 9 ค่ำ เดือนยี่ ปีฉลูคือเก่าครับ วันนี้มาผู้เดียวนะครับ น้องหนึ่งก็ทำภารกิจอยู่ทางบ้านพุ้นละครับเนาะ ว่าสิมาหาเห็ดบดมื้อนี้สิมีบ่ครับ ไปลุ้นกันเบิ่งครับ นะครับ หลังจากเข้ามาขอนเห็ดก็พ้อแล้วครับ นะครับ เห็ดบดของเรานะครับ ออกบ่ทันหลายครับ หลังจากฝนตกมาตั้งแต่วันที่ 22 พุ้นแล้วนะครับเนาะ ครับ เป็นเห็ดกำพืดแล้วครับ เดี๋ยวจะได้หากันขึ้นเทิงพุ้นแล้วครับ อากาศมื้อนี้ค่อนข้างลมนะครับเนาะ ป่าก็เงียบครับมื้อนี้ เงียบสำหรับคนครับ แต่ว่านกหนูนั่นก็ยังหลายอยู่ครับ นะครับเนาะ เห็ดกำผึดเหมาะแก่การซุปครับ ซ่ำนี้ครับ นะ ไปลุ้นกันเบิ่งอีกครับ นะครับ มื้อนี้ก็สิดันพาขึ้นเขาไปแล้วนะครับเนาะ ไปนำป่าตะเคียนหินไปแล้วครับ นะครับ หม่องสิพาขึ้นไปครับ ไปเบิ่งกันครับ นะครับ หลังจากเลาะมาไกลเติบแล้วครับ แต่เห็ดกระด้างครับ จะได้เก็บเอาเห็ดกระด้างนี่นะครับ เมือนำนะครับ เพราะว่ามื้อนี้มาไกลครับ นี่มาเขาลูกสองแล้วเด้อครับพี่น้อง เอาไปไว้ซุปนะครับเนาะ ดอกเห็ดกระด้าง นะครับ เทิงเห็ดกำผึด เทิงเห็ดซุปแล้วครับมื้อนี้ ตัวสิส่วนหลายสิมีแต่เห็ดซุปแล้วครับ ไปเบิ่งกันอีกครับ นะครับ หาเลือกเอา โอ้ ค่อนข้างแข็งนะครับ ครับ ก็สิเลือกเล็มไปเรื่อยๆแล้วครับ นะครับ สิล้างดำแล้วนะครับ เอาไปแช่น้ำไปซุป คือในคลิปผมเฮ็ดนี่แหละครับ ไปพี่น้องก็หาเบิ่งได้นะครับเนาะ พู้นครับ อยู่พุ้นอีกครับ ว่ามันสิมีเห็ดอ่อนบ่ทันเห็นอยู่ครับพี่น้องครับ นะครับ ดอกประมาณนี้ สิแข็งบ่ทันแห้งครับ เป็นเห็ดงวดที่แล้วนี่แหละเนาะครับเนาะ นะครับ ถือว่าดอกงามอยู่ครับ ใส่อีกแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เห็ดกระด้างเนาะครับเนาะ นะครับ ดอกรุ่นนี้ได้ทุบก่อนนะครับ ต้มให้เปื่อยๆซะก่อนนะครับเนาะ เฮาก็มาทุบปรุงเฮ็ดซุปครับ ป่นใส่กับปลา มีปลา มีหยังก็สับใส่ครับ นะครับ สภาพป่า ดงค่อนข้างรกนะครับ แต่ว่าถ้าออกคือซุเทื่อนั่น ขอนเดียวนี่เหลือตาเลยครับ แต่นี่บ่ทันออกนะครับ ครับ เบิ่งขอน ลักษณะขอนเห็ดครับ มาครับ ย่างกันต่อไปครับ นำงาก่อนครับ ย่างกันต่อนะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้อง นะครับ หาเลือกเบิ่งนะครับเนาะ แห้งๆ ก็บ่เอาครับ ตัวนี้บ่งามนะครับ เอาดอกงามๆ นี่ครับ ครับ ออกมาสู่พะลานแล้วครับ บาดได้แต่เห็ดกระด้างนะครับ มันเลือกบ่ค่อยอันนี้ครับ ตั้งมาหาข่าวให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่นำเนาะครับเนาะ พุ้นล่ะครับ สิได้ย่างขึ้นไปพุ้น รถจอด มื้อนี้เอามาจอดอยู่หม่องใด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ เบิ่งสภาพบรรยากาศไปนำครับ นะครับ เป็นเห็ดกระด้างคือกันครับ ตัวดอกงามอยู่นะครับเนาะ ครับ นะครับ นะครับพี่น้อง สภาพป่าเขา หลังจากย่างขึ้นมาจะพุ้นแล้วครับ ว่างั้น ประมาณกิโลหนึ่งแหละครับ ออกจากพะลานขึ้นมานะครับ ก็สิพาย่างขึ้นไปเทิง ก็สิเป็นพะลานอีกหม่องหนึ่งครับ พุ้นนะครับ ป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ เป็นป่าดิบชื้นครับ มื้อนี้ก็มาคนเดียวครับ ห่างจากหมู่บ้านประมาณ 20 กิโลครับ นี่นะครับ พาขึ้นเขา จะจ่องกกไม้ขึ้นเลยเด้อครับ โอ้โห นะครับยังอีกภาคหนึ่งครับ เห็นมานี่ก็ยังพอเห็ดกระด้างคือเก่าครับ เห็ดอ่อนบ่พอนะครับเนาะ พอได้อยู่ครับ เอาไปเติมกันนะครับเนาะ ไปครับย่างกันอีกครับหารถครับบ้าน ครับย่างทะลุขึ้นมา รถพอดีครับ สิเดินทางกลับก่อนนะครับเนาะ พาไปหาน้องหนึ่งครับ นี่แหละครับสภาพวิวนะครับเนาะ ทางนั้นก็จะเป็นเขาครับ พุละครับทางเข้าสิเมื่อนะครับเนาะ นั่นก็ผู้จองครับ นี่เขาเอิ้นพระลานม่นเนาะครับเนาะ นี่ครับเห็ดมื้อนี้ครับ ประมาณครึ่งตานะครับเป็นเห็ดบดแห้งส่วนมากนะครับเนาะ ไปครับไปหาน้องหนึ่งกันครับ ครับมุ่งหน้ากลับบ้านมันครับ นี่นะครับสภาพทางนะครับเนาะ ลำบากครับจะสิได้เฮ็ดครับ ไปพอกันอีกเที่ยนึงอยู่ขนำกับน้องหนึ่งคนละครับบ้าน เอาละครับบัดหลังจากใช้เวลา ชั่วโมงกว่าๆครับผมออกจากผลมา 11:05 น.ตอนนี้ก็ 12 โมงนะครับเนาะ หรือว่าเที่ยงนั่นแหละครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้น้องนึงบ่ได้ไปนำไอ้วินนะจ้ะพี่น้อง
เฮ็ดในหนึ่งครับ
เอานี่นะจ้ะไอ้วินก็ได้เฮ็ดกระด้างมาพี่น้องเอ้ยฮะบ่ทันออกเนาะจ้ะงวดสุดท้ายฮึสิบ่ออกบ่จักพี่น้องบ่ฮู้คือกันเนาะจ้ะ
เฮ็ดกำพืชมีอยู่หลุม
บ่
เบิ่งทีละ
นี่บ่ โอ้นี่เฮ็ดกำพืชอยู่จ้ะพี่น้อง
นี่ กำพืชประมาณซุปหนึ่งนี่แหละนะครับมาเรียกคนให้เบิ่ง ลุ่มๆนี่แหละครับ นี่แหละครับสิประมาณนี้เนาะ
เดี๋ยวซุปหนึ่งหน่อยวินเนาะ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็พิกัดผมไปเนาะครับเนาะไปเขา2 ลูก3 ลูกพุ่นครับมื้อนี้ มีหม่องใดแน่บอกเพิ่นยังมีแนะนำหนึ่ง
วินก็ว่าสิไปภูบกเนาะจ้ะพี่น้องไปภูบกแล้วก็ขึ้นไปพุ่นจ้ะ โบกมียคูนหรืออีหยังเพิ่นเอิ้นดอกจ้ะพี่น้องอยู่บ้านน้องเมฆพุ่นเนาะจ้ะเพราะว่ามันขี่รถเชื่อมหากันได้เนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้เฮ็ดกระด้างเนาะพี่น้องเฮ็ดหลังเขียวก็บ่หลายจ้ะก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ
พิกัดผมไปก็ อยู่ในเขตเชื่อมต่อระหว่างบ้านน้องแปนกับบ้านน้องเมฆครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่แหละครับเห็ดหลายแต่เห็ดกระด้าง
เอาไว้สุกพี่น้อง
แต่ท่านได้บ่เชื่อก็ ขึ้นไปเบิ่งก็ได้ครับ มื้ออื่นนี่ครับ วันที่ 17 เนาะ มื้ออื่นนี่ครับ
จ้า
เพราะว่าข่าวทางบ้านว่ามันออก ผมเลยไปเบิ่ง พ้อส่ำนี่แหละครับ แต่ว่าผักขอนแคนก็บ่ทันเห็นนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิรีวิว น้องหนึ่งปิดคลิปเลย
เอาเนาะจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้วินเพิ่นก็ได้เพียงเท่านี้เนาะจ้า น้องหนึ่งก็บ่ได้ไปนำก็บ่เป็นหยังเนาะจ้าพี่น้อง มื้ออื่นนี่แหละจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า น้องหนึ่งสิได้ไปนำไอ้วินจ้า ว่าสิพากันไปหาหยังเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้า ถูกใจอย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดติดตามให้น้องหนึ่งกับไอ้วินนำแหน่เด้อจ้า เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า มื้ออื่นจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม พอได้อยู่ได้กินนะครับเนาะ